สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงนะคะ และช่องหนูแดงพระนครนั่นเองค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมตัวสปอร์ตนะคะ4x2 นั่นเองราคาตัวรถอยู่ที่ 974,000 บาทนะคะ มีสีอะไรบ้างนะคะ ก็มีสีดำนะคะ สีขาว สีบรอนซ์เงิน และก็สีเทาดำส่วนสีส้มคันนี้ค่ะ จะเป็นสีที่บวกเพิ่มอีก 10,000 บาท เป็นสีพิเศษ ตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ แรงม้าเขาจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ และชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างมาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูแดงพาชมกันค่ะ เริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับตัวกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าดีไซน์แบบใหม่ของชุด Victor นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย มีไฟ LED สีส้ม 3 จุดด้วยค่ะ และหนูแดงนะคะ ก็ใส่ตัวครอบไฟด้านหน้า ให้ไฟ C-clamp แบบนี้เลยทำให้ดวงตาของรถนะคะ ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ตัวไฟ C-clamp นะคะ จะเป็นไฟ LED นั่นเองค่ะ และในส่วนของกันชนเหล็ก Hamer ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ดีไซน์ไฟแบบใหม่นะคะ และมีในส่วนของโลโก้ Hamer ที่ติดในส่วนของด้านหน้าเลยค่ะ มาดูห่วงกันบ้างสำหรับคันนี้ปกตินะคะ ถ้าเป็น Hamer ห่วงที่มาจากโรงงานก็คือจะเป็นห่วงสีแดง แต่ซื้อรถกับหนูแดงนะคะ อยากได้แบบไหน อยากแต่งแบบไหน อยากได้สีไหนนะคะหนูแดงสามารถทำให้ได้เลยก็คือคันนี้นะคะพ่นสีห่วงให้เป็นสีส้ม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยค่ะขึ้นมาที่ด้านบนกันบ้างดีกว่า ในส่วนของสกู๊ปนะคะ จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ รูปกระทิง สีส้มแบบนี้เลย เป็นสี two-tone สีดำตัดกับสีส้มนั่นเองค่ะ และนี่นะคะจะเป็นซุ้มล้อดีไซน์แบบใหม่ เป็นซุ้มล้อของ Victor นั่นเอง เรียบๆสีดำแบบนี้เลยค่ะ หล่อแล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแดงพาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างดีกว่ามาค่ะ เริ่มดูที่แม็กกันเลยสำหรับแม็กจะเป็นแม็กขอบ 20 off 0นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับยางซูเมกยาง AT นะคะ ซึ่งเป็นยางที่วิ่งในทางปกติได้นะคะ คือเสียงจะเงียบนะคะ จะไม่ได้เสียงดังเหมือนตัว RT หรือว่า MT ที่ดอกยางใหญ่ๆนะคะ คันนี้สเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 ค่ะ ยกสูง 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนก แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วย คือต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นรถนะคะที่ยกขึ้น 2 นิ้ว ต่อให้เป็นแม็กออฟศูนย์นะคะสองสิ่งนี้นะคะคือสิ่งที่พี่ต้องเปลี่ยนเลย เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะคะ จะทำให้การขับขี่ของรถไม่สมดุลเหมือนเดิม และหน้ายางก็จะกินไม่เท่ากันด้วยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือปกติอะค่ะตัวรถเนี่ยเขาทำมาเพื่อความสูงปกติ แต่เมื่อไหร่ที่เรานะคะได้การทำการยกสูงขึ้น 2 นิ้วนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนเนาะเพราะว่าตัวกันโคลงนะคะ มันไม่สามารถใช้งานได้กับรถที่ยก 2 นิ้วค่ะ คือเอาง่ายๆคือเปลี่ยนดีกว่าค่ะพี่ๆเพื่อการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะกาบประตูของ Victor นั่นเองสีดำด้านแบบนี้เลย พี่ๆอาจจะสงสัยว่ากาบประตูเนี่ยมันติดหล่อแค่นั้นเหรอครับ น้องหนูแดงไม่ใช่ค่ะพี่ๆตัวกาบประตู Victor เนี่ยนอกจากความหล่อของเขาที่มาประดับอยู่บนรถแล้วนะคะเขายังมีประโยชน์ด้วยอย่างเช่น คือบางทีนะคะพี่เราไปจอดรถในที่ที่เราก็อาจจะเปิดประตูมาเราไม่รู้หรอกว่ากระถางต้นไม้หรือมีอะไรวางอยู่หรือเปล่า ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวที่ป้องกันตัวรถของพี่ๆนะคะ ไม่ให้ไปโดนกับของนะคะ คือป้องกันอุบัติเหตุชนแบบสิ่งของได้นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆค่ะ และบันไดข้างนะคะ เปลี่ยนด้วยเป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่มีกันลื่นด้วยค่ะ มาเลยนะคะเดี๋ยวแดงพาเข้าดูด้านในก่อนดีกว่าว่า ภายในของตัวสปอร์ตเนี่ยขับ2เนี่ยเขาเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย มีปุ่ม push start นะคะ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะพี่ๆนี่ค่ะ หล่อทั้งภายนอกแล้วก็ภายในจริงๆ มาดูด้านท้ายกันบ้าง นี่เลยด้านท้ายติดตัว roll bar แขนยาวนะคะของ Hamer หรือว่าเรียกอีกทรงนึงก็คือทรงปืนนั่นเองมีไฟเบรกดวงที่ 4 ด้วยนะคะ และด้านหลังก็มีสติกเกอร์ Ranger นิดนึงนะคะ ติดเพื่อทำให้รถดูดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ และมีตัวอักษร Ranger ที่เป็นตัวอักษร3มิตินูนๆออกมาแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายติดตัวกันชนท้ายเพิ่มเข้าไปนะคะ พร้อมทำห่วงสีส้มด้วยนะคะ เป็นไงคะพี่ๆหล่อมากเลยเนาะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่สนใจอยากจะซื้อรถแต่กังวลว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพและพี่จะซื้อกับน้องหนูแดงได้หรือเปล่าคือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หนูแดงนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไปเก็บเอกสารไปเซ็นเอกสารนะคะ และมีบริการส่งมอบนะคะ ทั่วประเทศเลยและบริการฟรีด้วยค่ะ เพียงพี่ๆนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ เบื้องต้นก็คืออยากสอบถามเรื่องการแต่งรถก็คือทักมาหาหนูแดงได้ก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถใหม่พร้อมแต่งนะคะ หรือว่านำรถมาแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักมาหาหนูแดงได้เลย ที่เพจฟอร์แต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 061-523-9524 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ